สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเข้าสู่บทเรียนนะครับในวิชาการประเมินผลกระทบทางสุขภาพนะครับ เรื่องของแนวทางการป้องกันดูแลสุขภาพของประชาชนนะครับ กับผมอาจารย์ดร.สุทธิชาตินะครับ ผู้สอนในรายวิชานี้จะเป็นผู้นำเสนอในหัวข้อนี้ ครับ ความเป็นมานะครับ การเกิด ภาวะต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมลพิษ ในด้านต่างๆนะครับ หนึ่งในสิ่งที่ สำคัญก็คือการปรับตัวให้อยู่กับมลพิษต่างๆได้หรือป้องกันมัน ไม่ให้เกิดอันตรายต่อเราได้นะครับ การเกิดมลพิษในด้านมลภาวะทางอากาศนะครับ เป็นมลพิษที่ มีผลกระทบต่อประชาชนทั่วไปนะครับ การเกิดสภาวะอากาศนิ่งหรืออากาศขมุกขมัวนะครับ มีความคล้ายหมอกนะครับ ปรากฏการณ์สภาวะอากาศนิ่งนี้ทำให้มีความเข้มข้นของมลพิษทางอากาศเนี่ยสูงขึ้นนะครับ ในส่วนของมลพิษก็มีการ แพร่นะครับกระจายได้นะครับต่ำนะครับ ก็คือมันไม่สามารถระบาย อากาศได้ดีนะครับ นะครับ การระบายอากาศได้ดีก็จะส่งผลให้เกิดการเจือจางมลพิษ ในสถานที่ต่างๆด้วย แต่ถ้ามันไม่สามารถระบายอากาศได้ดี หรือระบายอากาศได้น้อย ก็จะเกิดภาวะมลพิษทางอากาศสะสมตัวขึ้น ในปริมาณที่มากขึ้นนะครับ การมีเครื่องมือตรวจวัดนะครับ มลพิษชนิดต่างๆเนี่ยก็จะตรวจพบมลพิษที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยมลพิษที่เราสนใจคือพวกฝุ่นละอองนะครับ ซึ่งฝุ่นละอองเนี่ย เป็นมลพิษที่มีหลายขนาดนะครับ ขนาดของมันเนี่ยส่งผลกระทบต่อประชาชน ทั่วไปได้นะครับ หนึ่งในมลพิษสำคัญนะครับ ดังที่ได้กล่าวไปแล้วก็คือพวกฝุ่นละอองนะครับ Particulate matter ก็คือชื่อภาษาอังกฤษของพวกฝุ่นละอองนะครับ ที่ลอยอยู่ในบรรยากาศแล้วก็เป็นมลพิษส่งผลกระทบต่อสุขภาพประชาชนได้นะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า พี เอ็ม สิบ นะครับ ภาษาอังกฤษ พี เอ็ม สองจุดห้า พี เอ็ม สิบ นะครับ หรือ พี เอ็ม สิบ เนี่ยก็จะเป็นการบ่งบอกว่าเป็นมลพิษชนิดฝุ่นละอองนะครับ ซึ่งบอกขนาดของมันนะครับ ซึ่งมีข้อเท็จจริงก็คือไม่ว่าจะเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า หรือ พี เอ็ม สิบ นะครับ ก็คือฝุ่นละอองที่มันเป็นขนาดเล็กมากเนี่ยทั้งสองแบบเนี่ยก็สามารถลอยอยู่ในอากาศได้นานนะครับ ซึ่งขนจมูกของเราเองเนี่ยไม่สามารถกรองมันได้นะครับ มันก็มีโอกาสจะเข้า สู่ร่างกายแล้วก็ไปถึงอวัยวะภายในก็คือถุงลมปอดนะครับ โดยองค์กรอนามัยโลกนะครับ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยก็กำหนดให้นะครับ ฝุ่นขนาด พี เอ็ม สองจุดห้า หรือ สองจุดห้า เนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มที่หนึ่งของสารก่อมะเร็งอีกด้วยนะครับดังนั้นมันก็จะมีผลกระทบต่อสุขภาพของคนเราได้ก็คือส่งผลต่อระบบทางเดินหายใจระบบหัวใจและหลอดเลือดนะครับและรวมถึงระบบการมองเห็นด้วยนะครับกลุ่มเสี่ยงนะครับก็จะเป็นผู้สูงอายุนะครับผู้ที่มีอายุเยอะๆนะครับ ผู้ใหญ่ที่มีอายุเยอะนะครับกลุ่มเด็กเล็กนะครับหญิงตั้งครรภ์นะครับและผู้ป่วย โรคระบบหัวใจและหลอดเลือดรวมทั้งผู้ป่วยระบบทางเดินหายใจอีกด้วยนะครับ เรามาดูตัวขนาดของฝุ่นนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับเส้นผมนะครับจะเห็นว่าผมของมนุษย์นะครับ human hair เนี่ยจะมีระยะเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ไมโครเมตรนะครับหน่วยไมโครเมตรเราอาจจะเรียกอีกหน่วยนึงได้ว่าไมครอนนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ไมโครเมตรเนี่ยเราพบว่าฝุ่นนะครับที่มีขนาดใหญ่นะครับเช่นฝุ่น ที เอส พี Total Suspended Solid เนี่ยจะมีฝุ่นขนาดนะครับหนึ่งร้อย ไมครอนนะครับ นะครับตัวฝุ่น ที เอส พี เนี่ยขนาดหนึ่งร้อยไมครอนนะครับก็จะอยู่ในรูปนะครับจะมีลักษณะเป็น ฝุ่นละเอียดขนาดเล็กนะครับจะเรียกว่า fine beach sand นะครับก็จะมี ลักษณะฝุ่นเนี่ยคล้ายทรายนะครับซึ่งตัวฝุ่น พี เอ็ม สิบ แล้วก็ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยจะเล็กกว่าฝุ่นเหล่านั้น นะครับจะเห็นเลยว่านะครับฝุ่น พี เอ็ม สิบ เนี่ยจะเป็นพวก dust นะครับ pollen นะครับโมนะครับหรือ aerosol นะครับที่ลอยอยู่ในอากาศได้นานนะครับฝุ่น พี เอ็ม สิบ เนี่ยชื่อเต็มๆก็จะเป็น particulate matter less than สิบ micron นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางมันจะ น้อยกว่าสิบไมครอนลงไป นะครับก็จะมีลักษณะ เปรียบเทียบกับเส้นผ่านศูนย์กลางของเส้นผมคือ หนึ่งในห้านะครับความ กว้างมันคือหนึ่งในห้าของเส้นผมนะครับแล้วฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ล่ะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยก็จะเป็นฝุ่นที่เล็กกว่าฝุ่น พี เอ็ม สิบ นะครับซึ่งก็สามารถลอยอยู่ในอากาศได้นานนะครับ particulate matter less than พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับก็มาจากแหล่งกำเนิดพวก combustion particle ก็คือแหล่งกำเนิดที่มีการเผาไหม้นะครับพวก organic compound นะครับพวกโลหะหนักที่สามารถปลิวลอย อยู่ใน อากาศได้ได้ได้ในระยะเวลาหนึ่งแล้วก็ลอยอยู่ในอากาศได้เป็นระยะเวลานานนะครับพวกนี้ก็จะเป็น particulate matter less than สองจุดห้า ก็คือฝุ่นที่มีขนาดเล็กกว่า สองจุดห้า ไมโครเมตรนะครับซึ่งมันก็จะมีขนาดเล็กกว่าฝุ่น พี เอ็ม สิบ นะครับหนึ่งในสี่เท่าเลยนะครับก็เล็กมากกว่าฝุ่น พี เอ็ม สิบ อีกนะครับซึ่งฝุ่นขนาดต่างๆเหล่านี้แหละนะครับเมื่อเรามา classify หรือแยกนะครับก็จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพได้นะครับ นะครับซึ่งฝุ่นขนาดต่างๆเนี่ยก็จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพนะครับตามตำแหน่งนะครับของร่างกายเนี่ยแตกต่างกันด้วยนะครับจะเห็นเลยว่าฝุ่นขนาด พี เอ็ม นะครับอยู่ในช่วงระหว่าง เจ็ดถึงสิบเอ็ด ไมโครเมตรนะครับหรือไมครอนเนี่ยก็จะส่งผลกระทบต่อบริเวณจมูกนะครับปากแล้วก็หลอดลมนะครับฝุ่นขนาดเล็กอยู่ในช่วง พี เอ็ม สี่จุดเจ็ด ถึง เจ็ด ไมโครเมตรนะครับก็จะเริ่มส่งผลต่อตัวหลอดลมภายในและนะครับต้นหลอดลมนะครับ นะครับแล้วก็ฝุ่นขนาด พี เอ็ม สามจุดสาม ถึง สี่จุดเจ็ด ไมโครเมตรนะครับจะส่งผลกระทบต่ออวัยวะหลอดลมคือทราเชีย นะครับในร่างกายของเรานะครับ นะครับตรงขั้วปอดนะครับบอนชีนะครับแล้วก็สามารถเข้าสู่ปอดได้ด้วยนะครับจะเห็นได้ว่าฝุ่นขนาด สามจุดสาม ไมโครเมตรถึง สี่จุดเจ็ด ไมโครเมตรเนี่ยก็เริ่มเข้าสู่ปอดนะครับในปอดชั้นต้นได้แล้วนะครับและเมื่อเป็นฝุ่นขนาด พี เอ็ม สองจุดห้า หรือขนาดที่น้อยกว่า สองจุดห้า ไมโครเมตรเนี่ยก็จะเข้าสู่ลังนะครับตัวปอดนะครับได้ทั้ง ปอดด้านซ้ายและปอดด้านขวาเลยนะครับเป็นไปตามอัตราการหายใจของแต่ละคนนะครับว่าจะมีการสะสมฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยในปอดแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรนะครับฝุ่นขนาดเล็กเนี่ยก็สามารถเดินทางผ่านเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจได้สุดท้ายก็จะไปสะสมที่บริเวณปอดนะครับซึ่งเป็นที่มาว่าการสะสมของฝุ่นละอองขนาดเล็กและฝุ่นที่ เกิดจากการเผาไหม้นั้นส่วนใหญ่จะเป็นฝุ่นละอองที่เล็กมากนะครับน้อยกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยก็จะสามารถเข้าไปสะสมในปอดจึงเป็นที่มาขององค์กรอนามัยโลกที่ออกมาเตือนแล้วก็ให้เฝ้าระวังนั่นเองว่าฝุ่นเนี่ยก็สามารถทำให้เกิดการเจ็บป่วยถึงขั้นเป็นโรคมะเร็งได้นั่นเองนะครับ นะครับแล้วก็ในส่วนคำแนะนำนะครับ ในการดูแลป้องกันสุขภาพฝุ่นละอองนะครับของประชาชนนะครับ ก็ควรจะมีการติดตามสถานการณ์คุณภาพอากาศอยู่สม่ำเสมอนะครับในแอปพลิเคชันก็ได้หรือการประกาศข่าวแจ้งเตือน ต่างๆก็ได้นะครับเดี๋ยวนี้ก็มีแอปพลิเคชันนะครับเช่น เอ โฟร์ ไทยของกรมควบคุมมลพิษหรือ Air Visual ของ นะครับหน่วยงานสากลนะครับหรืออะไรต่างๆที่สามารถช่วยประเมินฝุ่นเบื้องต้นได้ว่ามันดีหรือไม่ดีนะครับกรณีถ้าดีเนี่ยก็จะต้องเป็นแบบสีเขียวหรือ good นะครับ good condition นะครับก็สามารถออกไปทำกิจกรรมภายนอกได้นะครับเริ่มมีสีเหลืองสีส้มสีแดงแล้วก็เตือนนะครับสีแดงก็ warning เลยว่าถ้าออกไปทำกิจกรรมภายนอกเนี่ยอันตรายนะครับแล้วก็สามารถคัดกรองเบื้องต้นได้ขั้นต้นว่าดูแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็สามารถติดตามสถานการณ์คุณภาพอากาศได้นะครับแล้วก็ถ้ากรณีสภาพอากาศนะครับมีมลพิษทางอากาศสูงนะครับก็ควรจะงดกิจกรรมที่นะครับ ภายนอกนะครับแล้วก็อยู่ในบ้านนะครับอาจจะต้องมีการใช้เครื่องฟอกอากาศในบ้านเป็นต้นนะครับ ก็ช่วยกันลด ปัญหาจากฝุ่นละออง นะครับที่เกิดขึ้นได้ นะครับด้วยกิจกรรมต่างๆเช่นการงดกิจกรรมที่ทำให้เกิดฝุ่นละอองเช่นการงดสูบบุหรี่งดการใช้รถยนต์ส่วนตัวงดการเผาในที่โล่งแจ้งนะครับงดการใช้การสันดาปอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับทำให้เป็นสาเหตุของฝุ่นละอองขนาดเล็กได้นะครับหลีกเลี่ยงการออกนอกบ้านหรืออาคารหรือจำกัดเวลาในการทำกิจกรรมภายนอกในช่วงที่มีฝุ่นหนาแน่นหรือฝุ่นมีความเข้มข้นในบรรยากาศสูงนะครับสวมใส่หน้ากากอนามัยชนิดป้องกันฝุ่นละอองขนาดเล็กนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเบอร์ เอ็น เก้าสิบห้า นะครับที่ช่วยป้องกันฝุ่นได้กรณีที่อยู่นอกอาคารหรืออยู่ในบริเวณที่มีปริมาณฝุ่นละอองสูงนะครับหน้ากากเนี่ยก็จะช่วยคัดกรองฝุ่นได้ดีระดับหนึ่งเลยนะครับกลุ่มเสี่ยงนะครับควรงดออกกำลังกายในที่โล่งแจ้งควรจำกัดเวลาในการออกกำลังกายและกิจกรรมที่ออกแรงหนักรวมทั้งให้ความสำคัญในการสังเกตการผิดปกติของร่างกายนะครับควรจัดเตรียมยาหรืออุปกรณ์ที่จำเป็นให้พร้อมอยู่เสมอนะครับมีการปิดประตูหน้าต่างไม่ให้ฝุ่นละอองเข้ามาภายในรวมทั้งดูแลความสะอาดภายในอาคารด้วยการเช็ดถูหลีกเลี่ยงการกวาดเนื่องจากทำให้ฝุ่นละอองฟุ้งกระจายนะครับ แล้วก็อาจจะมีการติดตั้งเครื่องฟอกอากาศได้นะครับ ครับแนวทางในการดำเนินงานด้านสาธารณสุขนะครับเพื่อป้องกันดูแลสุขภาพของประชาชนนะครับก่อนเกิดเหตุก็จะมีการรวบรวมและจัดทำข้อมูลแหล่งกำเนิดนะครับที่ทำให้เกิดฝุ่นละอองในเขตพื้นที่นะครับก็จะนำไปสู่นโยบายการจัดการแหล่งกำเนิดนะครับว่าซอสแหล่งกำเนิดต่างๆที่ทำให้เกิดฝุ่นละอองเนี่ยต้องไปควบคุมที่แหล่งกำเนิดนะครับแล้วก็ป้องกันไม่ให้แหล่งกำเนิดนั้นนะปล่อยฝุ่นละอองเกินมาตรฐานนะครับมีการคัดกรองกลุ่มเสี่ยงนะครับเด็กผู้ใหญ่คนชราสตรีมีครรภ์นะครับที่อ่อนไหวนะครับ sensitive area นะครับก็คัดกรองกลุ่มเสี่ยงให้อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยนะครับในขณะเกิดเหตุนะครับช่วงที่มีฝุ่นละอองสูงนะครับก็จะต้องมีการติดตามและแจ้งเตือนสถานการณ์ฝุ่นละอองและประชาสัมพันธ์ให้คำแนะนำเกี่ยวกับอาการและผลกระทบถ้ามีการเจ็บป่วยจากฝุ่นละอองขึ้นได้นะครับถ้ามีการสัมผัสหรือมีการอยู่ในช่วง เวลาที่มีฝุ่นมีความเข้มข้นสูงนะครับแล้วก็จะต้องมีระบบรายงานข้อมูลการเจ็บป่วยที่เกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจโรคระบบหัวใจและหลอดเลือดโรคตาอักเสบโรคผิวหนังอักเสบนะครับเนื่องจากฝุ่นเนี่ยทำอันตรายต่อระบบหายใจเมื่อระบบหายใจขัดข้องนะครับ อัตราการเต้นหัวใจก็จะผิดเพี้ยนไปด้วยนะครับก็อาจจะเกิดโรคในระบบหัวใจการสูบฉีดเลือดต่างๆก็เกิดขึ้นนะครับอาจจะทำให้หัวใจทำงานหนักแล้วก็เป็นที่มาของโรคหัวใจได้นะครับ มีการสำรองยาให้พร้อมสำหรับประชาชนทั่วไปและประชาชนกลุ่มเสี่ยงนะครับเช่นยารักษาหอบหืดยาหยอดตายาแก้แพ้ยาแก้หวัดเป็นต้นนะครับสำรองหน้ากากป้องกันฝุ่นละอองขนาดเล็กสำหรับประชาชนและเจ้าหน้าที่นะครับมีการประสานแจ้งนะครับ ตัว sensitive area โรงเรียนศูนย์เด็กเล็กวัดโรงพยาบาลนะครับเพื่อขอความร่วมมือนะครับไม่ให้ผู้ป่วยเนี่ยได้มี กิจกรรมนอกอาคารนะครับงดกิจกรรมเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหามลพิษที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ นะครับในบทเรียนนี้นะครับก็จะมีมาตรการนะครับเก้ามาตรการนะครับที่มานำเสนอเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับที่เป็นมลพิษตัวหนึ่งที่เราให้ความสนใจนะครับเพื่อป้องกันปัญหาด้านสุขภาพนะครับหนึ่งก็คือเพิ่มความถี่ในการกวาดล้างทำความสะอาดถนนและฉีดพ่นน้ำในอากาศนะครับในช่วง ตอนเย็นนะครับถึงเช้านะครับจนกว่าฝุ่นจะลดลงอยู่ในระดับมาตรฐานนะครับอันนี้จะดูเป็นลักษณะคือไม่ได้ป้องกันที่แหล่งกำเนิดนะครับแต่จะมีประโยชน์ในบริเวณที่แคบนะครับเช่นอาคารบ้านเรือนหรืออะไรต่างๆที่เป็นมุมตึกหรืออะไรก็ตามนะครับ จุดที่มีความแออัดแล้วมีช่องว่างเนี่ยมันจะมีการฟุ้งกระจายของฝุ่นอยู่นะครับดังนั้นฝุ่นมันลอยในอากาศได้นานมันไม่ตกลงมาที่พื้นนะครับการทำความสะอาดเนี่ยก็คือเหมือนการ wash out ก็คือทำให้ฝุ่นเนี่ยมันตกลงมาบนพื้นนั่นเองนะครับก็ช่วยได้แต่ว่าช่วยได้ในสถานที่จำกัดพื้นที่ก็อาจจะต้องเป็นพื้นที่ที่แคบแล้วก็ควบคุมได้ง่ายนะครับแต่อาจจะไม่สามารถใช้ได้ดีกับการป้องกันฝุ่นละอองในเขตเมืองทั้งเมืองได้นะครับเพราะเป็นสเกลใหญ่ นะครับสองนะครับก็ป้องกันที่ receptor คือการแจกหน้ากากอนามัยนะครับ เอ็น เก้าสิบห้า นะครับหรือ surgical mask นะครับที่มีความเฉพาะเจาะจงคือสามารถกรองฝุ่นละอองขนาดเล็กได้นะครับเช่นในพื้นที่ที่มีการจราจรติดขัดในเขตกรุงเทพมหานครนะครับสวนลุมพินีบางคอแหลมจตุจักรหรืออะไรต่างๆนะครับส่วนใหญ่ก็จะเกิดในเขตเมืองและก็จะอยู่ในบริเวณสวนสาธารณะนะครับก็จะพบ กลุ่มเสี่ยงเยอะนะครับเช่นผู้ป่วยคนชราเด็กผู้ปฏิบัติงานใกล้ชิดกับแหล่งกำเนิดเนี่ยก็ใช้หน้ากากป้องกันที่ receptor นะครับหรือผู้รับนั่นจะเป็นทางแก้ไขที่ตรงที่สุดนะครับเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้นะครับ นะครับต่อไปข้อสามนะครับเข้มงวดตรวจจับรถควันดำนะครับเพราะว่ารถควันดำส่วนใหญ่ที่จะเป็นแหล่งกำเนิดฝุ่นละอองจะเป็นรถดีเซลนะครับที่มีการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์นะครับก็จะเกิดเขม่าวควันนะครับน้ำมันดีเซลนะครับการบีบอัดจุดระเบิดของเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยอยู่ในความดันและอุณหภูมิที่สูงกว่ารถยนต์เบนซินนะครับก็จะเกิดฝุ่นละอองที่มีขนาดใหญ่ นะครับขนาดต่างๆได้เยอะนะครับก็ทั้งรถยนต์ขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับรวมถึงรถสาธารณะนะครับก็จะต้องมีการล้างเครื่องนะครับแล้วก็บำรุงรักษาเครื่องไม่ให้มีการเผาไหม้ที่เกิดควันดำขึ้นนั่นเองนะคร สี่ จัดตั้งกรรมการร่วมกันแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองนะครับ เช่นในเขตกรุงเทพมหานครก็เส้นทาง ลงการก่อสร้างรถไฟฟ้า การเร่งคืนผิวการจราจร กิจกรรมการก่อสร้างถนน อะไรต่างๆที่อาจจะทำให้เกิดฝุ่นได้นะครับ ก็รีบทำกิจกรรม ให้เสร็จในระหว่างวันนะครับ อาจจะมีการฉีดพรมน้ำ การตรวจสอบมอนิเตอร์ ค่าตรวจวัด หรืออะไรต่างๆ เพื่อป้องกันนะครับ แหล่งกำเนิดของท่าน แหล่งกำเนิดของ ฝุ่นที่มันอยู่ใกล้ๆพื้นที่นะครับ จัดการให้มัน ไม่ฟุ้งกระจายนั่นเองนะครับ ข้อที่ห้านะครับ จัดตั้งคณะทำงานร่วมกันเพื่อแก้ปัญหาฝุ่นละอองและการก่อสร้างอาคารสูงนะครับ ในระบบสาธารณูปโภคดำเนินการติดตามตรวจสอบให้ผู้ประกอบการดำเนินตามมาตรการนะครับ ให้ถูกต้องตามหลักวิชาการนะครับ ดังนั้นใครเป็นผู้ประกอบการที่ มีแหล่งกำเนิดฝุ่นละอองนะครับ ก็ไปควบคุมนะครับ ไม่ให้แหล่งกำเนิดฝุ่นละอองฟุ้งกระจายนะครับ ก็จะช่วยลดฝุ่นได้นั่นเองนะครับ นะครับ แล้วก็ในส่วนข้อที่หกนะครับ ร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการแก้ปัญหาการจราจรที่ติดขัดนะครับ จังหวะที่รถติดเนี่ย หรือไอ ช่วงเขาเรียกว่าไอ idle หรือ warm เครื่องสตาร์ทเนี่ยนะครับ รถก็จะอยู่กับที่ใช้ความเร็วต่ำนะครับ การใช้ความเร็วต่ำเกียร์ต่ำเนี่ยก็จะมีมลพิษจากท่อไอเสียสูงกว่าการที่รอบเครื่องเดินสูงแล้วก็เดินนิ่งแล้วก็ใช้ความเร็วสูงนะครับ จะไม่เกิด flow ขึ้น ดังนั้นไอเสียเนี่ยก็จะถูกปลดปล่อยออกมาจากท่อไอเสียเนี่ยสูงนะครับ ในช่วงการจราจรติดขัดนะครับ ซึ่งการ จราจรติดขัดเนี่ยก็ติดนานทีเป็นหลายชั่วโมงนะครับ ดังนั้นในชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่มีการปล่อยมลพิษสูงสุดทั้งเร่งด่วนเช้าเร่งด่วนเย็น นะครับ ก็มีการร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดให้ได้ นะครับ เจ็ด นะครับ เข้มงวดนะครับ การเผาขยะ การเผาสิ่งต่างๆในที่โล่งแจ้งนะครับ ก็ลดการเผานะครับ จัดการขยะให้ถูกวิธีโดยไม่ใช้วิธีการเผาเพื่อ ทำให้ไม่เกิดฝุ่นละอองจากการเผาไหม้นะครับ แปด รณรงค์ไม่ให้ติดเครื่องยนต์และ ขณะจอดรถในที่สถานที่ราชการโรงพยาบาลโรงเรียนและพื้นที่ที่มีมลพิษสูงนะครับ เพราะว่าการปิดเครื่องยนต์ตลอดเวลาก็เป็นการเร่งให้มีการเผาไหม้ฝุ่นละอองเกิดขึ้นปลดปล่อยมาจากท่อไอเสียรถยนต์นั่นเองนะครับ ข้อที่เก้า รณรงค์ให้ใช้ น้ำมันดีเซลนะครับ เช่น บี ยี่สิบ นะครับ น้ำมันยูโรที่มีมาตรฐานสูง ยูโรห้า ยูโรหก เนี่ย เนื่องจากน้ำมันที่มีส่วนผสมของ ตัว เชื้อเพลิงทางเลือกนะครับ ก็จะเป็นเชื้อเพลิงที่สะอาดนะครับ การใส่แอลกอฮอล์ในน้ำมันชนิดต่างๆเนี่ยก็ช่วยทำให้การเผาไหม้ดีขึ้นนะครับ เนื้อน้ำมันเผาไหม้น้อยลง แอลกอฮอล์เผาไหม้บริสุทธิ์นะครับ กลายเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำมากกว่าที่จะเป็นฝุ่นละอองนะครับ ก็เป็นทางเลือกที่ดีที่จะเปลี่ยนนะครับ ชนิดเชื้อเพลิงนะครับ ให้เป็นเชื้อเพลิงที่เหมาะกับ สภาพ อากาศที่มีมลพิษสูงนะครับเชื้อเพลิงที่สะอาดนะครับมาตรฐานยูโรห้ายูโรหกเนี่ยก็จะทำให้คุณภาพน้ำมันเนี่ยมีมลพิษต่ำด้วยนะครับดังนั้นฝุ่นละอองเนี่ยก็จะต่ำไปด้วยนะครับถ้ามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเชื้อเพลิงให้มีมาตรฐานที่มันสะอาดมากขึ้น นะครับในส่วนนี้หัวข้อนี้ก็ขอจบนะครับการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ